The Last Stop เกมที่คุณนั้นติดอยู่ใน loop หนึ่งที่จะต้องสังเกตรอบๆว่ามีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติไปหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามีบางอย่างผิดปกติ ให้คุณนั้นย้อนกลับหลัง แต่ถ้าเกิดว่าทุกอย่างนั้นปกติดี ให้คุณนั้นเดินหน้าไปขบวนถัดไป จนคุณนั้นพบเห็นกับทางออกเอาละครับผมสวัสดีฮะผมทามtzee นะครับผมและวันนี้อยู่ในเกม The Last Stop นะครับผมเอาละวิธีการเล่นก็ตามที่บอกไปเมื่อกี้เลยฮะ ฉันจำไม่ได้ว่าได้ขึ้นรถไฟ จดจำทุกอย่างที่คุณเห็น อย่ามองข้ามอะไร เอาละคลิกขวาซูม เหมือนจะต้องสแกนด้วยนะ โอเค อันนี้ make up wear face mask at all time โอเคครับผม ตรงนี้ที่นั่ง มีตุ๊กตา ตาลุงแก่ๆ แล้วก็ ป้ายคนหาย แล้วก็มีผู้ชายนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผม เอาล่ะแรกๆก็ ต้องจดจำสิ่งของต่างๆภายในนี้ก่อนนะฮะต้องจำประตูด้วยแล้วก็ป้ายนี้ฮะ ชี้หน้าขายเครื่องดื่ม ก็ด้านบนตรงนี้ โอเค ผมต้องจำ17 อย่างเลยเหรอวะเนี่ย มีผู้ชายคนนี้กำลังนั่งพิมพ์อะไรสักอย่างนะ เอาละฮะเช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งครับผมโอเค มีประมาณนี้แหละเนาะไม่น่ามี อะไรละ ชั้นที่ 19 โอเคครับผม เอาละอันดับแรกเลย ตรงนี้ปกติฮะ มีตาแก่ กำลังนอนแล้วก็ป้ายคนหาย เมคอัพ จำไม่ได้ว่า ไอ้นี่มันอยู่ตรงนี้นะ ผมจำได้ว่ามันอยู่ ตรงนี้ไม่ใช่เหรอฮะ เอาล่ะขบวนนี้ผิดปกติเพื่อนกลับไปเปล่า โอ้ perfect ฮะ เอาล่ะขบวนที่ 18โอเคป้ายนี้ปกติ ว้าดาบ <laughs> ทำไมเวรนี่มันชี้หน้ากูเยอะจังเลยวะเนี่ยแม่งเอ้ยผิดปกติอีกแล้ว Jesus Christ โอเค ขบวนที่ 17 ครับผมแต่เกมนี้สิ่งผิดปกติของมันนี่ค่อนข้างชัดเจนนะ ดีมากเลยเพื่อน เอาล่ะ ประตูปกติ มันมีป้ายตรงนี้จริงๆเหรอวะเนี่ยหรือว่ารอบแรกผมจำผิดหรือเปล่าฮะโอเคไอหมอนี่ก็ปกติดีนะครับผม ว่ามันไม่มีป้ายตรงนี้นะ เอาละกลับฮะ ถูกหรือผิดวะเนี่ย Jesus แม่ <laughs> มันมีป้ายตรงนี้จริงๆเอาล่ะแสดงว่ารอบแรกผมน่าจะฟลุกผ่านนะโอเค เอาล่ะฮะป้ายตรงนี้มีขายเครื่องดื่มไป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  ผ่านฮะขบวนที่19สวัสดีเพื่อนเมื่อไหร่เองจะตื่นขึ้นมาเนี่ยมึงรู้เปล่าว่ากูติดอยู่ในลูปนี้มานานแค่ไหนเอาล่ะแต่มันก็ไม่นานนะในคลิปผมเพิ่งผ่านไป6 นาทีฮะทุกอย่างมันก็ดูปกติไปหมดเลยนะ ชิบหายละ ตรงนี้มันมีใช่เปล่า จำได้ว่ามีนะ ไอหมอนี่ เหมือนเดิมฮะพิมพ์เหมือนเดิมเป๊ะเอาละน่าจะผ่านไปได้นะWhat the fuck วะเนี่ยจดจำทุกอย่างในรถเข็นจับตาทุกอย่างที่เปลี่ยน กูรู้อยู่เพื่อนแม่เมยไม่ต้องขึ้นมาเตือนกูก็ได้ฮะกูรู้ความจำกูไม่ดีผมว่าผมน่าจะเป็นปลาทองไปแล้ว สมองกูโบจัดเลยแม่เมยเอาละมันมีอะไรผิดปกติวะไอ้หมอที่ใส่แว่นนะตาลุงคนนี้ก็นอนหลับตุ๊กตาผมลืมดูตุ๊กตานะเมื่อกี้ประตูตรงนี้ ปกติด้านบนปกติอะไรไอ้หมอนี่ก็เล่นคอมพิวเตอร์เหมือนเดิมฮะไปกันต่อ ผ่านชัวร์ฮะรอบเมื่อกี้มาที่ขบวน19อีกแล้วตาลุงคนนี้หลับเหมือนห้องนี้แสงไฟมันจะ สว่างเกินไปหรือเปล่าหรือตอนนี้กูเริ่มหลอนแล้วแมว โอเคไอหมอนี่ใส่แว่นแล้วก็มีตุ๊กตาโอเค แล้วก็ ขายเครื่องดื่ม ไม่มีอะไรผิดปกตินะเพื่อนเอาล่ะ ผิดปกติฮะไอหมอนั่นมันลบข้อความมึงพิมพ์แล้วมึงจะลบทำไมวะเนี่ยเอาล่ะ เยี่ยมฮะมันต้องมืดๆแบบนี้เปล่า เพราะว่าห้องเมื่อกี้มันดูสว่างเกินไปนะผมว่าของก็ปกติ ไอหมอนี่ก็ปกติชิปไปเองอะ แม่เมยมันปกติดีใช่เปล่า เพื่อน เอาละเอาละผ่าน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  please please yes กลับมาที่ขบวน17ครับผมเอาล่ะรถไฟใต้ดินตรงนี้เหมือนเดิมเหมือนเดิมฮะตาแก่นอนอยู่ตุ๊กตาผี เหมือนเดิมประตูเหมือนเดิมครับผมป้ายนี้ชี้หน้ากูเหมือนเดิมแม่ม ตรงนี้ครับเหมือนเดิม แม่มมีอะไรผิดปกติไหมวะเนี่ย back go back back go โอเคเพื่อน thank you มากเอ็งช่วยกูได้เยอะเลย เอาละ16แล้วครับผมเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าผมเล่นผ่านไปเยอะๆแล้วเนี่ยไปอยู่ขบวนที่1นะผมผิดพลาดนี่แม่งโคตรเป็นตาบาปชีวิตเลยฮะกระเป๋านี่ก็เหมือนเดิมไอ้นี่ชี้หน้ากูเหมือนเดิม ด้านบน โอเค What the รีบกลับเลยฮะโอ้ เกือบไปละ แม่เมื่อกี้มีเงาสะท้อนที่ประตูรถนะโอเคทุกอย่างปกติเมคอัพ เหมือนเดิมตาลุงนอนอยู่เหมือนเดิมฮะ ประตูตรงนี้ ผมจำได้ว่าไอ้หมอนี่มันไม่ได้ใส่ชุดแบบนี้นะครับผม เพื่อน KFC ได้เปล่าขอไม่เป็นแมคโดนัลด์ <laughs> โอเคขบวนที่14ผ่านมาเรื่อยๆป้ายพวกนี้นี่ ค่อนข้างจะสังเกตยากนะผมว่าดูกี่ทีกี่ทีแม่งก็เหมือนเดิมเลยฮะหรือมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วแต่กูมองมันเหมือนเดิมปะเนี่ยหมอนี่ชี้หน้าเหมือนเดิมฮะมีป้ายตรงนี้โอเคกระป๋องตรงนี้ เหมือนเดิมพิมพ์ทุกอย่างปกติเอาละชิปเป้งแล้วมีอะไรผิดเปล่าเนี่ยขอเช็คแป๊บหนึ่งฮะรอดใช่เปล่า เอาละเสียงแม่ง yes 13แล้วแม่ง โอเค make up wall face mark at all time โอเคเหมือนเดิมฮะไอ้หมอนี่ใส่แว่นหน้าบูดเหมือนเดิมเองเหมือนเดิมใช่ปะเพื่อน ห้องนี้มันจะไม่มีอะไรผิดปกติเลยจริงๆเหรอฮะ เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างนะแม่เมยมันมีอะไรผิดปกติไปบ้างเนี่ยใครก็ได้ช่วยกูทีฮะตอนนี้กูหลอนมากกลับเลยไหมหรือว่ากูควรไปต่อฮะ ชิต God damn it ไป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 12 please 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 โอ้ รอดฮะรอดรอดรอดเอาละที่นั่งตรงนี้ปกติดี Wear face mask at all time เหมือนเดิมเหมือนเดิม คนหายเหมือนเดิมตาลุงนี่นอนเหมือนเดิมไอ้หมอ ผมจำได้ว่าไอ้ เจ้านี่มันไม่ใส่ชุด พบสิ่งผิดปกติ <laughs> รอบนี้มาชัดเจนหน่อยนะมาชัดเจนแบบนี้แหละผมชอบ แต่ว่าไอ้หมอนั้นมันใส่ชุดแบบนั้นใช่เปล่า Wall face mask at all time เหมือนเดิม ตุ๊กตานี้เหมือนเดิมฮะ โอเคตัวนี้เหมือนเดิมอันนี้ก็เหมือนเดิม ชิปเป้งละแม่งไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนี่แหละเนี่ยแหละมันยากสำหรับกูก็ตรงนี้แหละเพื่อน Jesus Christ มันต้องมีอะไรผิดปกติหรือเปล่าขบวนนี้เอาแล้วแม่เมย งานหนักกูละไม่อยากเริ่มใหม่นะเพื่อน กูมา11แล้วเอาล่ะก็ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาด ยับ เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจ <laughs> โอเค มาที่ขบวนที่10ครับผมเอาล่ะรถไฟใต้ดิน มกราคมเหมือนเดิมโอเคป้ายคนหายเหมือนเดิม ตาลุงนี่นอนเหมือนเดิมฮะตุ๊กตาก็เหมือนเดิมมา โอ้ ผิดปกติ <laughs> ชัดเจนแบบนี้ก็ยังดีนะผมว่าโอเคครับผมขบวนที่9ฮะป้ายเหมือนเดิมตรงนี้เหมือนเดิม Caution Stand Clear of Door เหมือนเดิมครับผมแล้วก็ ตุ๊กตานี่เหมือนเดิมเลย มันเอาละ ผิดปกติให้กูหน่อยเพื่อน ผิดปกติให้กูที ชิบหายละ มันลบข้อความเปล่าวะ เฮ้ยผิดปกติให้กูทีแม่ม อยากออกอยากไปจากที่นี่ลูปนรกนี่ฮะเอาละไม่มีอะไรผิดปกติใช่เปล่า เดินทางโดยสวัสดิภาพฮะ ทำไมวะเนี่ยกูผิดแล้ว ผมผิดอะไรไปวะเนี่ย เมื่อกี้ไปที่ ขบวนที่9แล้วนะ โอเครถไฟใต้ดิน What the fuck วะเนี่ยไฟดับเฉยเลยแม่มีอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย Holy shit สวัสดีเพื่อน เองเป็น SCP ใช่เปล่า ว้าว มาเมื่อ โอเคเอาล่ะกูต้องรีบหนีสินะแม่เอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาปกติปกติปกติ ตกใจหมดเลยฮะปกติทุกอย่าง ไอตรงนี้ไม่ปกตินะเพื่อน เอาล่ะ ยับ โอเค18ฮะป้ายตรงนี้ไม่มีนะเพื่อน เกมเร็วฮะ โอเค17ครับผม ปกติตุ๊กตาปกติ ประตูก็ปกติฮะ ยับยับปกติทุกอย่างเลยเอาละมันไม่ลบเพราะฉะนั้นไปต่อฮะ ผมรู้สึกว่าห้องนี้มันสีเขียวแปลกแปลกหรือเปล่าฮะ กลับละกัน โอ้ขบวนที่15ครับผม เอาละทุกอย่าง ปกติดีใช่เปล่า ตุ๊กตาปกติฮะ ป้ายปกติ ป้ายคนหายแล้วก็
Hey,
ปกติ
where are you going? Don't leave me. I need you.
เสียงอะไร
Where are you?
ไอ้พูดอะไร ไอ้พูดอะไร Jesus โอเค หลักๆเราเนี่ยสังเกตอย่างเดียวไม่ได้นะต้องฟังเสียงด้วยนะครับผมแม่เอ้ยจิตสัมผัสกูต้องมีทุกอย่างเลยวะเนี่ย เอาล่ะป้ายคนหายปกติ โอ้ไม่ปกติแล้วฮะทำไมไอ้หมอนี่มันยิ้มแปลกๆวะน่ะ ปกติมันต้องหน้าบูดหรือเปล่า โอเค ปกติ หมอนี่หน้าบูดเหมือนเดิมฮะ โอเค ดูแล้วไม่มีอะไรผิดปกตินะครับผมในรอบนี้ เอาล่ะไปกันต่อฮะไม่รู้ว่าที่นั่งข้างหลังนั้นมันผิดปกติหรือเปล่านะ หรือว่าเป็นสีอย่างนั้นอยู่แล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเอาละก็ พลาดอะไรตรงไหนวะเนี่ย แม่เมย Jesus Christ ไม่ผ่านอีกแล้วฮะโอเคผมว่าคลิปนี้มันผมอัดมานานมากแล้วนะครับผมประมาณ40นาทีได้แล้วเอาเป็นว่าคลิปนี้จบมาเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมเอาไว้ part หน้าเนี่ยผมจะมาเล่นให้มันผ่านละกันนะฮะสำหรับ The Last Stop นะครับผมเอาละถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะฮะแล้วก็คลิปสนุกมากมายในช่องมีให้ดูอีกเพียบเลยนะครับผมเอาละผมทามtzee ขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปบ๊ายบายฮะ แม่งโคตรยากเลย